อะไรรั่วครับ เสี่ยกี้ครับลมรั่ว ลมหลุดครับ ดำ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 ลมดำลมดำเมื่อกี้ สายน่าจะแตก หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูครับ เสี่ยกี้ครับ สีจอย โอ้กินขาดก็เสี่ยกี้ครับตกใจ อ๋อไม่ก็ได้ เพียว ฮะ เบรก ไม่ใช่ยางเบรก โอ้
มันนี่แล้ว
โอ้จะนับ พัดจักรยานเลยไหม
โอ้เพียง
เออ เกลิ่น
ขับแล้วไงไหม สู้แล้วไงเตะเงินเงินเงินไง
โอ้เงียบลัง ดูครับอันนี้ยางเรเดียนอันนี้ไม่เรเดียน
อันนั้นอันนั้นยางอันดอก
โอ้เคยซ่าเลยนี่เนาะ
เปลี่ยนยางแล้วแบบนี้
ตอนนี้ได้กลับบ้านแล้ว
ได้กลับบ้านแล้ว
วาย กระดาวจังเลย แตกเลยครับ อัดอยู่คนเดียวเอออันนี้พอเปลี่ยนฟังเอ้ยเนี่ย
รอบแล้วรอบแล้ว
ฮะ
มันได้เวลาเปลี่ยนแล้ว
ได้ได้ไปนะครับเสี่ยกี้ว่าไงนะ
โอ้ดังดีมากแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยนี่เคยขยับใจตัวตาเขา คุยตรุมแล้วฟื้นตัวแล้ว
ดังดีมาก
ก็ใครตานี่ใครตาสาย สายแค่ระบบ ว้าดิ้นจนยางแตกครับ ลักกี้ครับคันแรง
มาดูคนนี้มาดูคนนี้
นะฝั่งนี้
มาดูคนนี้
ไปดูฝั่งนู้นครับเสี่ยกี้บอกกันไปดูฝั่งนู้น แบกมาตู แบกมาเลยเลย เออ เรื่องเงี้ยลึก ดูเอียงนะ อ๋อมันมันฟรีฝั่งเดียวครับฝั่งนี้ไม่ฟรีวู้ทำไมถึงกาดิน มิด
ถ้าไม่จมจริงๆเอาผมไม่อยู่ครับ
เงี้ย <laughs> รายฟ้อง ครับติดโทษครับ
ต้องขนาดต้องขนาดนี้ครับถึงเอาผมอยู่ครับ
เออ เอาครับยางแตกเลยเอาจนยางแตก <laughs> ยับเลย นี่ข้าวยางยับ
ยังยับ
เนี่ยไม่อยากแบกเลยยางยับอยากแบกเลย มาโก้ครับแต่เสียเกมอยู่แล้วเดี๋ยวมาโก้มาดันนะ ระเบิดเลยครับยางระเบิด เรเดียนก็จะไป โอ้ ดูครับดู เมื่อกี้ผมมาครับ ฝุ่น ระเบิดเลยครับมันระเบิดนี่ในนี่เลยครับ เนี่ยไม่เหลือ ดู <laughs> ดูมันหายไปดูครับดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ ดูครับดูดูทรงครับเสียทรงมาเลยอย่าง ว้า ยางยับเนี่ยเรียกว่ายางยับ ไปแล้วเซกี้เลยยางเรเดียนเราจะไปแล้ว ดูครับสภาพ ท่าสวยครับท่าสวย ยางระเบิดเลย ยางระเบิดเลย ดูกับมือมืออ่ะ เออ สามชาติสามชาติเลยสามชาติเลยสามชาติเลย วู้ โอ้ น้ำแตกน้ำแตก ตึกใจเลย เกลียวเลยครับ ยางยับแล้วครับ โอ้ ไปแล้วครับ แต่งนอกอุ่นใจ โอ้ เผายางเลยกระทีมเลยครับวัว โกเกลียบ ดีครับต่อเรียบร้อยเซกี้